ขวาขวาขวา
เสริมอีก
เห็นปะเห็นแน่เขาปะ
เอาได้เอาเลยเอาได้เอาเลยเร็วเร็วรีบไปเติมรีบไปเติม
ได้
บล็อกพอบล็อกบล็อก
เยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
บล็อกอย่าบัมบล็อกบล็อกเอาอย่าบัม
ในเมืองมีใครไอ้นี่ป้ามารับกูปะ
อยู่ไหนพี่จีอยู่ไหน
อยู่เนี่ยทางไปเลเวลล่างเมือง
ใหญ่มาใหญ่เข้ามาแล้วใหญ่เข้ามาแล้วจากในเมือง
มากูอยากเข้ามานะ
ซอกซอก
ไม่พี่
กลุ่มใหญ่หน้าโฮโปรอ
อยากมาแล้วนะ
พี่ต่อถึงยังอ่ะพี่ต่อถึงยัง
ยังไม่ถึงเลยกูต้องไปรับพี่จีเนี่ยกูไปเลยปะ
ชนแล้วจะชนแล้ว
เอาแล้วผมไปเลยนะผมไปเลยนะผมไปเลยนะ
ชนเลยชนเลยน้องชนเลย
อ่ะกำลังกินไปกำลังกินไป
วางอีเพียนะมันจะวางอีเพียนะ
ไอจีเดี๋ยวกูวิ่งไปพาวเดี๋ยวกูไปรับก็ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยคนไม่ครบ
ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้
ไอ้ตัวที่หลุด
กระจายนะกระจายนะ
ไปรวมหน้าโฮโปไปรวมหน้าโฮโป
หาที่ลงหาที่ลง
ไปรวมหน้าโฮโปไปรวมหน้าโฮโป
มาเล่นหน้าโฮมโป
รีบมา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 
มา
บ่งเต็มบก
กดไม่ได้นะกดได้เยอะกดได้เยอะ
ใส่รถตัวเองหมดเลยมาใส่รถตัวเองหมดเลย
ได้กดให้ได้
เอาศพมันออกเยอะนะเอาศพมันออกเยอะนะเอาศพมันออกเยอะนะ
เพื่อนลงไปแล้วเพื่อนลงไปแล้ว
เฮ้ยไปรวมหน่อยไปรวมกับเพื่อน
กำลังไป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 มันมีตัวที่มันกำลังจะถึงเหมือนกัน
เอาโปนะ
พี่จี ค่ายทหารหน่อยรถผมไม่ได้อยู่ในเผา
ไปยิงแล้ววะอยู่น้องนอก
หน้าโฮมโป
มีมันมีกระลาดอยู่ทะเลทรายมันมีกระลาดอยู่น้อง
ไหมกูจี
อีกฝั่งนึงอะเจ
เบอร์
กูมีเบอร์มึงแล้ว
ไม่ค่ายทหารมีใช่ไหม
มี
ไปตรงไฟประกันไฟเลยตรงไฟประกัน
มากูมาแล้ว
ไฟก่อนประกันไฟก่อน
เพื่อนลงแล้วเหรอ
ลงดิ
โอ้ยเฮียกูเห็นแล้วกูชื่นใจ
กำลังจะแตกนะไม่มีแล้วนะตอนนี้เร็ว
มันวายบีนะเพื่อนระวัง
ลงรีบมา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 ลงขึ้นแล้วเร็วรีบมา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 
ไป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 
ลักกี้ตรงกลางแน่หน่อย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 ลักกี้
เฮ้ยตัวนี้อะไรอ่ะสมองเต็มไม่สัตว์
ชนรถให้หน่อยพี่ชนรถให้หน่อยได้
เอาตัวลงไปเอาตัวลงไปเอาตัวลงไป เร็วกลางเร็วกลาง เอ้าตัวนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกสิวะไอ้ซอ ลูกสิวะ
ไหว
ตายตายตาย
เสียโก
ตายตายตายลงไป ระวังระวัง ตายตายอีก
ไหน
ล มันชุบอยู่ข้างล่างมันชุบอยู่รางรถไฟรางรถไฟมาหน่อยปืนมารางรถไฟหน่อยข้างล่างข้างล่างรางรถไฟล่างรางรถไฟล่างรางรถไฟ
พี่รอขอจับตัวบนก่อน
ไม่เป็นมึง
ใครว่างอ่ะไปหาพี่ซอหน่อย
ล่างรางรถไฟมาหน่อยล่างรถไฟมาหน่อยมาชุบกันมาลีกันมาลีกันมาลีกัน
กระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟกลางไฟ กระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟ
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่มาตรงกลางไฟ
กระสอบกลางไฟเพื่อนกระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟตามมาตามมา
อันนี้ซอลีซอมาอันนี้ซอลีซา
กระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟหน่อย
ลีซอตาย
กระสอบหน่อยกระสอบหน่อยกระสอบหน่อยกระสอบกลางไฟ กระสอบกลางไฟเพื่อนกระสอบบ้านมันกระสอบบ้านมัน เฮ้ยกระสอบบ้านมันกระสอบบ้านมันกระสอบบ้านมัน กระสอบบ้านมันเพื่อนกระสอบบ้านมัน
เฮ้ยตรงกลางเยอะอยู่นะ
โอเคกระสอบบ้านมันโอเคกระสอบบ้านมัน
รีบ
ไหวไหวกระสอบบ้านมัน
รีบตัดสินใจ
กระสอบบ้านมันปืนล่วงปืนล่วงกระสอบบ้านมัน
เล่นไม่หน่อย
โอเคโอเคโอเค ยังไม่คีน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 กระสอบบ้านมันกระสอบบ้านมัน เพื่อเอาฟืนไปเอา
ไปกลับไป
เพื่อเอาฟืนขวามือเพื่อเอาฟืนขวามือเยอะ กระสอบกระสอบกระสอบบ้านมันกระสอบบ้านมันกระสอบอีก กระสอบบ้านมันกระสอบ กระสอบบ้าน
ไอ้เหี้ยถ้าคนครบไหวนะเนี่ยเสียดาย
กระสอบบ้านมันกระสอบบ้านมัน กระสอบบ้านมันเพื่อน
โอ้
กระสอบบ้านมันโอเคกระสอบบ้านมันเพื่อน
มีตัวแคสอีก
ขาปืนขาตายบ้านเราหน่อยขาปืนขาตายบ้านเราหน่อยปืนมันมา
เอาหน่อยดิ
ปืนใหม่บ้านใหม่เราบ้านใหม่เราจะจุ่ม
มาลีหน่อย
แบรี่มาหน่อยมันจะจุ่มบ้านใหม่เรา
สวยมา
มันจุ่มบ้านใหม่เรา
มา
มันจะจุ่มบ้านใหม่เราจุ่มแล้ว
สวยจุ่มสวยจุ่มจุ่มเลย
ปืนมาหน่อย โอเคกลับบ้านไปหมดโอเคกลับบ้านไปหมดโอเคกลับบ้านไปหมดโอเคกลับบ้านใหม่ไปหมด
ยิงกดไว้ยิงกดไว้
โอเคกลับบ้านใหม่ไปหมด มันลึกโอเคบ้านมันบ้านมัน
เคลียร์หลังบ้านมาให้หมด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 
ดึงศพลึกกลับมาไม่หมดโอเคกลับบ้านใหม่มาให้หมดโอเคกลับบ้านใหม่มาให้หมด ขยายเสียงกูดิ โอเคกลับบ้านใหม่มาให้หมด ทำศพหน้าโปทำศพหน้าโป
ไม่สวยไม่สวยพี่เดี๋ยวผมซ้ำพี่นะ
เฮ้ยน้องอย่า
พี่เชื่อผมเถอะ
อย่าปืนไปหน่อย
โอเคทำศพหน้าโป จะไว้มีกัน โอเคทำศพหน้าโป
ผมเนี่ยพี่
ออกออก โอเคทำศพหน้าโปเพื่อน
โหลพี่โหลอย่าซ้ำดิ
ทำศพหน้าโป ทำศพหน้าโป
คุย
ตามผมแล้วพี่ตามผมแล้วพี่
ทำศพหน้าโปทำศพหน้าโปเอาศพมาก่อน
มา อีโม
ตีเซดิตีเซดิตีเซเอามาดิเอามาดิ
เอาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครยิงไว้สัตว์
ใครยิงวะ เฮ้ยออกดิ โหลขอซ้ำหน่อยนะครับพี่ สวยตาย
คนไม่ครบไหวเฮีย
กระจอก
ไอ้เฮียเจไอ้บางคนเราแม่งยังไม่รู้เลยว่าการหลาดมัน
โบราณรถไฟตัวนึง
เชี่ยมึงฟังกูนะมึงฟุกชนะในประเทศมาแต่มึงไม่ทางชนะกูได้เชี่ย
กูเล่นกับใครวะเนี่ยเหี้ยไม่อย่างนิ่มเลยสัตว์
เมื่อตบรอบแรกอะไอ้เชี่ยไม่มีปัญญา
เฮ้ยใครเรียกมึงไอ้เชี่ย ปืนจากปืนดิ
คนบางคนเรายังไม่รู้เลยเว้ยเชี่ยว่ามีไอเนี้ยมีพาวอยู่กระลาดอะ ไอ้มีกระลาดอยู่พาวอะ มันยังหวาอุ่นกันเรื่องรถอยู่เลยในวอลอะไอ้เหี้ย กลัวอะไรไปชนะเอาอะไรไปไหวแล้วครับพี่ มันคือจริงๆจริงๆนะกรุ๊ปใหญ่อะไม่ควรเซตหน้าโฮมโปรเว้ยคือควรที่จะแอบแล้วรอแบบรอครบจริง ๆอะ เซตหน้าโฮมโปรมันจ่งแจ้งไงเขาให้เรารีก็จริงเว้ยเขาคิดว่าเราพร้อมแล้วเขาก็ชนเลยเว้ย
ตั้งแต่กูไฟมาแก๊งมึงนิ่มสุดละไอ้เหี้ยแก๊งเอ็กเซียว
ไอ้กาไปฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆไอ้เหี้ย
มึงดูสิ่งที่มึงพยายามดิ
มึงฟังนะสูตรดาวที่มึงใส่กูตบมาหลายแก๊งแล้วเดี๋ยวพวกมึงกับแก๊งต่อไปไอ้ช่วยเอ็กดี
สกิวีดาวสกิวีดาวเช่เช่
สูตรดาวแก๊งไหนมันแข็งมากวะไอ้เหี้ยกูตบมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไฟอย่างโง่ไอ้เหี้ยอย่ามาแข่งเลยพวกมึงอะไฟโง่จัดอะ
มึงดูสิ่งที่มึงพยายามมาทั้ง
ไฟนิ่มจัดอะไอ้เหี้ย
เนี่ยแหละสิ่งที่มึงพยายาม
อย่ามาแข่งเลยพวกมึงอะไฟนิ่มจัดอะ
กูพยายามเลยวะซ้อมกูไม่ได้ซ้อมกูยังไม่ได้พยายามที่อะไรเลย
ไอ้เมเจอร์มันอยู่ไหนวะ
ไอเซนเราเซนเราเราตัวเองมาเราตัวเองมา โอเคเราตัวเองมาเซนเราหน่อย
เอาตายแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ปากไม่เสีย
เดี๋ยวส้มคนละศพ ศพหน่อยเดี๋ยวศพหน่อย
กากไอ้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 กากทำพี่อะไรเนี่ยพวกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ปากไม่เสียไอ้ควายตะเลียไอ้ตายควาย เข้ามาได้ไงเนี่ย
ถือศพถือศพถือศพดิมาถือศพดิมาถือศพดิ มึงเอาไป
กูไปกับลูกพี่กูด้วย
กระจอกไอ้ควาย
เฮ้ยศพโอ้โหศพเหลือโคตรเยอะไอ้
มาเล่นไฟ
ดูพี่ชักนมกับชักว่าวอ่ะมาดิ โอ้ยในวอลแม่งยังว้าวุ่นกับเรื่องรถเรื่องหาเรื่องเหวอยู่เลยเดี๋ยวผมจักจะไปรับเพื่อนจักจะไฟ มันตัดสินใจไฟกันเลยอ่ะเมื่อกี้ไฟก็คือไฟวะในเมื่อแบบมันเล่นมันเลือกจะไฟกันแล้วอ่ะ เสียดายรออีกนิดนึงเนาะคนเราขาดไปตั้ง 4-5 คนอ่ะเมื่อกี้ เยอะนะปืนอีกไม้อีกอะไรอีกอ่ะ
นี่บอสสบอสเหรอ เออ
กระจอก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 แก๊งไปแถวแก๊งไปแถวแก๊งไปแถว แก๊งไปแถวฟุกเข้ารอบ XD แก๊งไปแถวฟุกเข้ารอบครับ XD ฟุกเข้ารอบเว้ย
อยู่นี่ศพนึงอ่ะอยู่นี่ศพนึงอ่ะอยู่นี่
เออกูคงฟุกจริงๆแหละ
เซ็นแล้วหน่อย
กูคงฟุกจริงๆแหละกูว่า
นี่ศพนึงของใครอ่ะ
เฮ้ยเสียดายเฮียซ้อมมาทุกวันกูแพ้ได้ไงวันเนี้ย ซ้อมแต่เช้าตลอดเย็นทุกวันอะ
สามแล้วสามนี่ศพนึงละ
อย่าลืมกินไอติมด้วยนะ
โจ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 ใครอ่ะไอ้ฟ้าฟ้าฟ้า ผมเองพี่ผมไม่เอา
เกิน50แน่นอนสกอร์ล่าสุดเท่าไหร่วะ สกอร์ล่าสุดเท่าไหร่แล้ว
เหลือสองเหลือสอง
ยังไงเกิน50แน่นอนอ่ะเกิน60แน่ๆอ่ะไฟนะ
มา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 ไหนมา
ไอ้ฟ้ามาฟ้า
มา พี่บ๊อบพร้อมไหมพี่บ๊อบ
เหลือหนึ่งศพนะ
หมดแล้วหมดแล้วพี่อยากมาไปแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
3 2 1ออก
ใครเป็นอะไรวะ
อะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ เพื่อนเป็นอะไรอ่ะเพื่อน
สีอื่นไหม XD
ไอ้เหี้ยขิงไง
โอ้โหเพื่อนกูเพิ่งตอมอเข้ามา เพื่อนปะวะไม่ใช่
เฮ้ยบนโฮโปมีมันตัวนึงเฮ้ยไฮ
ใช่ปะวะ
มีคนนึง ขึ้นไปล่ำมันแป๊บ แต่กูกำลังขึ้นไปมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันโดดลงมามันก็ตาย
ใช่ปะ นายกปะอ๋อกูว่าละนายกชัวร์ แข่งอีกทีวันไหนวะคนดูรอบสองอะ เขาบอกวันยังอะ กูจะไปซ้อมแบบ อย่างเดียวเลยอะสกิปบ้านเราอะ
เออไม่รู้ว่ามันหายไปแล้ว
28เลยเหรออีก10 วันเลยเหรอ
นี่ไงยืนโง่อยู่เนี่ย
ไม่ใช่
ข้างบนโฮมโปรเลย
ไม่ใช่
อะไรอยู่วะ ยืนเหม่ออยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่เฮียมันนายกพี่เอ้ย <laughs> เกิดมาอีกทีไม่เจออะไรเฮีย ความหายดิ อาทิตย์หน้าโอ้โหอาทิตย์หน้าเหรอ รู้เรื่อง อาทิตย์หน้ารู้เรื่อง แพ้ชนะไม่รู้ล่ะ สกอร์เป็นไงไม่รู้อะแต่ขอแค่ว่าแบบ บ้านเราอะ เราต้องเล่นให้เขาดูหน่อยเว้ย เฮ้ยไอ้เฮียก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามอยู่เนาะก็บอกว่าไม่ใช่โอ้ <laughs> โอ้อย่างมึนเลยอะ อ๋อเขาจะมาอยู่วันนี้หรือเปล่า หาทุกซอกทุกซอยเด้อเอาไหนไปหลบอยู่ไหนอีกดีอะ เน้นมันเลยไม่ได้เน้นชนะเน้นสกอร์แล้วครับ อยาก
ได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.